สวัสดีค่ะทุกคนเราก็มาพบกับ
แฟชั่นการแต่งหน้ายุคนี้นี่มันค่อนข้างจะอิสระมากๆเลยครับถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาจะเขียนตาก็เขียนได้ไม่กี่แบบเองใช่ไหม
ช่อง Anpun อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ Anpun ก็จะมารีวิวขนมบ้านตัวเองนะคะ
นี่มาเป็นรูปหัวใจ
ก็คือตุนไว้เยอะมากแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะเยอะสำหรับทุกคนหรือเปล่าเนาะแต่อย่างแรกดู
กลไกของกระจกไฟฟ้าในประตูรถยนต์ มันเป็นจะอันละจะอี
<coughs> อย่างแรกดูนี่ก่อนเลยนะคะ นี่เห็นป่ะทุกคน
ตอนแรกว่าจะเอาถาดหลุมมาปลูกพืช
ลูกโป่งกินได้นะคะนี่ มีทุกรสเลย นี่เห็นไหม นี่ แล้วไหนจะยำยำช้างน้อยนะคะนี่ ยำยำช้างน้อยรสข้าวโพดนะคะ แล้วมันมียำยำช้างน้อยรสนี้ด้วยหยิบไม่ถูกเลยนี่ นี่รสนี้รสนี้ยำยำช้างน้อยรสบาร์บีคิวนะคะ นี่แล้วเราก็จะพาไปดูขนมอีกอย่างก็คือข้าวเกรียบนั่นเองเหลือ2ถุงแล้วนะคะเนี่ยแล้วก็ไปดูนี่ เปิดตู้เย็นก่อน นี่ก็คือดีโดนะคะ ดีโดเป็นรสสีเขียวแล้วก็ มีรสโค้กด้วยเห็นไหมทุกคนนี่ตุนไว้เยอะมาก แล้วก็อะไรอ่ะไม่ได้เป็นผู้กักโควิดนะทุกคนที่จะตุนไว้เยอะขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเยอะสำหรับทุกคนเหมือนกันนะในรสสีแดงนะคะ อันนี้ปีโป้ปีโป้บ้านเรา นี่ ใส่ตะกร้าอย่างนี้เลยปีโป้ นี่ปีโป้ เย็นมาก แล้วอันนี้ก็คือ ที่เราเอามาแช่นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากถ้าเอามาแช่ นะอันนี้ก็คือไอติมเรานะคะ นี่ไอติม เยอะมาก นี่แล้วเดี๋ยวพาไปดูถั่วต้มนะคะ ก็คือเป็นอันนี้แล้วนี่
โอซึงอิซือ
นี่ถั่วอะไรอะถั่
คอนสีอลังการอีหลีเดี๋ยวนะ
วลิสงมั้งไม่รู้เนี่ย
หน้ากากของ
ถั่วต้มหรือเปล่า
ที่เขาใส่ในเทศกาลเปล่า
ถั่วต้มนะคะ เรากินบ่อยๆอันนี้ก็คือโดนัทนมสดซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานลืมกิน
ขนมเมอแรงนะครับ
เดี๋ยวเรากินนะคะ
ที่ทำเป็นรูปไอศครีมรูปแมว
สำหรับวันนี้ก็ขอตัว
น่าจะสื่อถึงความเป็นสิริมงคล
เอ้ยยังไม่ขอตัวลาทุกคน
เลยแม่
นี่แล้วก็มีโอวัลติน
อุ้ยทำตุ๊กตาจากลูกโป่งน่ารักน่ารัก
โอวัลตินนะคะ
เอาอะไร
ก็มีแค่นี้เนาะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนึกออกเลยทุกคน นี่นะคะนี่ นี่ไมโลเป็นไงเป็นไงเป็นไงไมโลเยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่ แล้วก็มีขนมปังอันนี้อีกอ่ะ นี่นะคะ ไป อีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย